พวกเราเคยได้รับคำเตือนจากใครบางคนไหมคะ ถ้าเกิดว่ามีใครเตือนเรา เตือนแล้วเตือนเล่าแต่ว่าเราไม่ได้ฟัง จนกระทั่งเวลาเนี่ยผ่านล่วงเลยไปเนี่ย แล้วทุกอย่างก็จะสายเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น เรามาดูนะคะว่าพระเจ้าทำอย่างไรกับคนที่เมินเฉย ต่อเสียงตรัสต่อเสียงคำเตือนของพระองค์
CGN Thai.
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Living Life นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน แล้วก็มาดูว่าเราจะประยุกต์พระวจนะนั้นได้อย่างไร พบกับดิฉันวารุณาเชื้อหน่ายนะคะ พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้จะมาจากพระธรรมเอเสเคียล บทที่ สิบสอง ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบหก นะคะ ในหัวข้อที่ว่าคุณกำลังฟังอยู่หรือเปล่า
เอเสเคียลบทที่สิบสอง ข้อหนึ่งถึงสิบหก
พระวจนะของพระยาเวห์มาถึงข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย เจ้าอาศัยอยู่ท่ามกลางพงพันธุ์มักกบฏ ผู้มีตาไว้ดู แต่ไม่เห็น ผู้มีหูไว้ฟัง แต่ไม่ได้ยิน เพราะเขาทั้งหลายเป็นพงพันธุ์มักกบฏ เพราะฉะนั้น บุตรมนุษย์เอ๋ย เจ้าจงจัดเตรียมข้าวของสำหรับการเป็นเชลยให้ตัวเอง และจงไปเป็นเชลยในเวลากลางวัน ต่อหน้าต่อตาเขาทั้งหลาย เจ้าจะต้องจากสถานที่ของเจ้าไปเป็นเชลยยังอีกที่หนึ่ง ต่อหน้าต่อตาพวกเขา บางทีพวกเขาจะเข้าใจ แม้ว่าเขาเป็นพงพันธุ์มักกบฏ เจ้าจงนำข้าวของของเจ้า คือข้าวของสำหรับการเป็นเชลย ออกมาในเวลากลางวัน ต่อหน้าต่อตาเขาทั้งหลาย และในเวลาเย็น เจ้าจงออกไปต่อหน้าต่อตาพวกเขา เหมือนอย่างออกไปเป็นเชลย จงเจาะกำแพงต่อหน้าต่อตาพวกเขา แล้วนำข้าวของออกไปตามช่องกำแพงนั้น จงยกข้าวของใส่บ่าของเจ้า ต่อหน้าต่อตาพวกเขา แล้วแบกออกไปในเวลามืด เจ้าจงคลุมหน้าไม่ให้เห็นแผ่นดิน เพราะเราจะทำให้เจ้าเป็นหมายสำคัญแก่พงศ์พันธุ์อิสราเอล แล้วข้าพเจ้าก็ทำตามที่ข้าพเจ้าได้รับบัญชา ข้าพเจ้านำข้าวของเหมือนข้าวของสำหรับการเป็นเชลยออกมาในเวลากลางวัน ในเวลาเย็น ข้าพเจ้าก็เจาะกำแพงด้วยมือของข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้านำข้าวของออกไปในเวลามืด แบกบนบ่าของข้าพเจ้าไปต่อหน้าต่อตาเขา ในเวลาเช้า พระวจนะของพระยาเวห์มาถึงข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย พงศ์พันธุ์อิสราเอล คือพงศ์พันธุ์มักกบฏนั้น ได้พูดกับเจ้าไม่ใช่หรือว่า เจ้าทำอะไร จงกล่าวแก่พวกเขาว่า พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า คฤวาสนี้เกี่ยวกับเจ้านายผู้นั้นในเยรูซาเล็ม และพงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งหมดซึ่งอยู่ในนครนั้น จงกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นหมายสำคัญต่อพวกท่าน สิ่งที่ข้าพเจ้าได้ทำไปแล้วนั้น เขาทั้งหลายก็จะถูกทำแบบเดียวกันนี้ด้วย เขาจะถูกกวาดไปเป็นเชลย และถูกคุมขัง และเจ้านายผู้นั้นซึ่งอยู่ท่ามกลางพวกเขา จะยกข้าวของขึ้นใส่บ่าในเวลามืด แล้วออกไป เขาทั้งหลายจะเจาะกำแพง และนำข้าวของออกไปทางนั้น เขาจะคลุมหน้าของเขา เพื่อว่าเขาจะไม่เห็นแผ่นดินด้วยตาของเขาเอง และเราจะกางข่ายของเราคลุมเขา และเขาจะติดกับดักของเรา แล้วเราจะนำเขาเข้าไปในบาบิโลน ในแผ่นดินของคนเคลเดีย ถึงกระนั้นเขาก็จะไม่เห็นแผ่นดินนั้น และเขาจะต้องตายที่นั่น พวกคนที่อยู่รอบตัวเขา คือทั้งผู้ช่วยและกองทัพของเขานั้น เราจะกระจายไปตามลมทุกทิศทาง และเราจะชักดาบออก ไล่ตามเขาทั้งหลายไป และเมื่อเราให้เขาแตกกระเจิงไป อยู่ท่ามกลางประชาชาติ และกระจายเขาไปตามประเทศต่างๆ พวกเขาก็จะรู้ว่าเราคือยาเวห์ แต่เราจะให้พวกเขาบางคนเหลือรอดจากดาบ จากการอดอยาก และจากโรคระบาด เพื่อพวกเขาจะเล่าถึงสิ่งน่าสะอิดสะเอียนทั้งหมดของเขา ในท่ามกลางประชาชาติซึ่งเขาไปอยู่นั้น แล้วพวกเขาจะรู้ว่าเราคือยาเวห์
พระธรรมเอเสเคียลนะคะตั้งแต่บทที่ สิบสอง ไปจนถึงบทที่ ยี่สิบสี่อะค่ะจะเป็นเรื่องของการกล่าวถึงการพิพากษาชนชาติอิสราเอลนะคะดังนั้นเราจะพบว่าเอเสเคียลเนี่ยจะใช้ทั้งคำอุปมานิทานเปรียบเทียบนะคะแล้วก็บางครั้งเอเสเคียลนะคะก็พูดในลักษณะที่ตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนทนายนะคะฟ้องคนอิสราเอลแทนพระเจ้าด้วยนะคะในเอเสเคียลบทที่ สิบสอง ข้อที่ หนึ่งถึงสิบหก ในวันนี้นะคะเราจะพบกับกิจพยากรณ์นะคะหรือการกระทำเชิงสัญลักษณ์เพื่อเผยคำพระวจนะนั่นเองนะคะ สิ่งที่เอเสเคียลต้องทำในตอนนี้นะคะก็คือเขาจะต้องแสดงท่าทางการตกไปเป็นเชลยนะคะในตอนกลางวันเขาต้องเตรียมขนของนะคะสำหรับการไปเป็นเชลยแล้วก็จะต้องย้ายของจากที่หนึ่งเนี่ยไปยังอีกที่หนึ่งนะคะแล้วต้องทำการเจาะกำแพงแล้วก็พอตกกลางคืนนะคะเขาก็ต้องเอาของเนี่ยขึ้นแบกบนบ่านะคะแล้วก็ทำท่าทางหนีนะคะโดยที่จะต้องหนีรอดช่องกำแพงที่เจาะไว้นะคะพร้อมกับเอาผ้าเนี่ยมาคลุมหน้าคลุมศีรษะไว้เลยนะคะ ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองนะคะ พระวจนะของพระเจ้ามาถึงข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยเจ้าอาศัยอยู่ท่ามกลางพงพันธุ์มักกบฏผู้มีตาไว้ดูแต่ไม่เห็นผู้มีหูไว้ฟังแต่ไม่ได้ยินเพราะเขาทั้งหลายเป็นพงพันธุ์มักกบฏ พระเจ้ากำลังตรัสกับเอเสเคียลนะคะเขาเนี่ยเป็นคนที่ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยที่บาบิโลนนะคะพร้อมกับคนยูดาห์นะคะต้องเข้าใจก่อนนะคะว่ายูดาห์หรือว่าอาณาจักรใต้นะคะตกไปเป็นเชลยครั้งใหญ่ๆนะคะให้กับอาณาจักรบาบิโลนเนี่ยสามครั้งด้วยกันนะคะโดยที่ครั้งที่สามจะเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดแล้วก็ทำให้อาณาจักรใต้สิ้นชาตินั่นเองนะคะกรุงเยรูซาเล็มจะถูกเผาและพระวิหารถูกทำลาย ตัวของเอเสเคียลเองนะคะถูก กวาดต้อนไปเป็นเชลยในครั้งที่สอง นั่นหมายความว่าในขณะที่เขาเนี่ยอยู่ที่บาบิโลนนะคะทั้งกรุงเยรูซาเล็มแล้วก็พระวิหารยังไม่ได้ถูกทำลายนะคะดังนั้นคนที่มาเป็นเชลยในครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองอะค่ะที่อยู่ที่บาบิโลนพวกเขามีความเชื่อว่าเยรูซาเล็มจะไม่ถูกทำลายนะคะเป็นไปไม่ได้ที่พระวิหารจะถูกเผานะคะไม่มีทางที่พวกเขาจะสิ้นชาตินะคะ พระเจ้าจึงตรัสถึงคนเหล่านี้ค่ะว่าพวกเขามีตาไว้ดูแต่ไม่เห็นมีหูไว้ฟังแต่ไม่ได้ยิน พวกเขาหูหนวกแล้วก็ตาบอดฝ่ายจิตวิญญาณนั่นเองนะคะเพราะว่าหัวใจแข็งกระด้างไม่ฟังเสียงเตือนจากพระเจ้า ในข้อที่สามถึงข้อที่เจ็ดนะคะพระเจ้าก็เลยต้องสั่งให้เอเสเคียลอะค่ะ แสดงท่าทางเชิงสัญลักษณ์นะคะโดยให้เอเสเคียลเนี่ยต้องเก็บข้าวของนะคะเหมือนจะออกเดินทางนะคะแล้วก็ต้องขุดเจาะกำแพงนะคะให้ทะลุเพื่อจะแสดงถึงการหลบหนีออกไปนั่นเองนะออกไปนอกกำแพงในตอนกลางคืนนะคะพร้อมกับคลุมหน้าคลุมตาไว้ด้วยนะคะ ทำไมต้องทำแบบนี้นี่เป็นกิจพยากรณ์นะคะกิจพยากรณ์หมายถึงการเผยพระวจนะด้วยการแสดงบทบาทประกอบ บอกเล่าถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในกรุงเยรูซาเล็มโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะกับกษัตริย์เซเดคียา ซึ่งในที่สุดนะคะกษัตริย์เซเดคียาค่ะจะพยายามหนีออกจากกรุงเยรูซาเล็มนะคะในตอนกลางคืนทิ้งประเทศชาติทิ้งประชาชนของตัวเองนะคะและสุดท้ายนะคะกษัตริย์เซเดคียาจะถูกจับและถูกควักลูกในตาด้วย สิ่งที่น่าสนใจในตอนนี้นะคะที่อยากจะชวนพวกเรามาดูด้วยกันนะคะเอเสเคียลนะคะไม่ได้เรียกชื่อของกษัตริย์เซเดคียาแบบตรงๆนะคะแต่เอเสเคียลจะเรียกพระองค์ว่าเจ้านายผู้นั้นอยู่ในข้อที่สิบกับข้อที่สิบสองนะคะ เพราะว่าสำหรับเอเสเคียลแล้วอะค่ะกษัตริย์เซเดคียาไม่ใช่กษัตริย์ที่ชอบธรรมแล้วก็ยังทำตัวเองนะคะ มีปัญหามากนะคะเป็นตัวปัญหาของบ้านเมืองเลยทีเดียวนะคะดังนั้นสำหรับเอเสเคียลนะคะกษัตริย์องค์สุดท้ายของยูดาห์ไม่ใช่กษัตริย์เซเดคียาแต่หมายถึงกษัตริย์เยโฮยาคีนที่ถูกจำคุกอยู่ในคุกที่บาบิโลนนั่นเองนะคะในข้อที่แปดถึงข้อที่สิบหกนะคะพระเจ้าตรัสว่าการกระทำของเอเสเคียลค่ะคือหมายสำคัญนะคะของชนชาติอิสราเอลแล้วก็พูดถึงการหนีของกษัตริย์เซเดคียาพระเจ้าจะทรงพิพากษายูดาห์อย่างแน่นอนนะคะกรุงเยรูซาเล็มจะแตก กระนั้นนะคะพระเจ้ายังสงวนชีวิตของคนกลุ่มหนึ่งไว้นะคะเพื่อว่าพวกเขาจะรู้ว่าเราคือพระยาเวห์นี่เป็นถ้อยคำสุดท้ายนะคะของในตอนนี้นะคะเอาละค่ะพระธรรมตอนนี้สอนอะไรล่ะบ้างนะคะบทเรียนแรกเลยนะคะพระเจ้าทรงใช้วิธีทั้งเห็นแล้วก็ได้ยินนะคะ เอเสเคียลไม่ได้แค่พูดเท่านั้นนะคะแต่ว่าเขาแสดงพระวจนะด้วยชีวิตของเขาเองนะคะเช่นเดียวกันพระเจ้าก็ต้องการให้เราเนี่ยทั้งพูดแล้วก็ใช้ชีวิตของเราอะค่ะในการที่จะเป็นพยานถึงพระองค์ให้คนอื่นได้เห็นแล้วก็ได้ยินนะคะ บทเรียนที่สองความดื้อดึงอะค่ะสามารถทำให้จิตใจเราด้านชาได้ คนในยุคสมัยนั้นนะคะฟังคำเตือนจนเบื่อนะคะเราต้องเข้าใจนะคะว่าช่วงเวลาของการตกไปเป็นเชลยครั้งที่สองกับครั้งที่สามเนี่ยค่ะช่วงเวลาเนี่ยค่ะมันต่างกันห่างกันราวประมาณสิบปีเลยทีเดียวนะคะดังนั้นช่วงสิบปีเนี่ยค่ะพวกเขาก็คิดว่าโอ้ยฉันฟังมาต้องจะสิบปีแล้วเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะกรุงเยรูซาเล็มยังไงก็ไม่แตกหรอกนะคะดังนั้นเนี่ยค่ะเหตุเพราะว่าไม่เชื่อฟังคำเตือนจากพระเจ้าเนี่ยค่ะพระเจ้าจึงไม่ทนอีกต่อไปนะคะและบทเรียนที่สามนะคะแม้ว่าจะมีการพิพากษามาใช่ไหมคะแต่สุดท้ายพระเจ้ายังทรงพระเมตตาดังนั้นเราจึงพบว่าในวลีสุดท้ายของข้อที่สิบหกของตอนนี้นะคะเราจึงพบถ้อยคำแห่งความหวังพระเจ้าจะสงวนชีวิตคนกลุ่มเล็กๆไว้กลุ่มหนึ่งนะคะเพื่อให้เป็นคนที่เหลืออยู่นะคะคนเหล่านี้จะได้รู้จักพระองค์ และเราจะตอบสนองต่อบทเรียนนี้อย่างไรนะคะการตอบสนองง่ายๆสามข้อด้วยกันนะคะในข้อแรกก็คือเปิดตาเปิดหูฝ่ายวิญญาณของเราเราจะทำอย่างไรเวลาที่เราพูดว่าเปิดหูเปิดตาฝ่ายวิญญาณนะคะ ง่ายๆนะคะเช่น เราจะไม่แค่ฟังคำเทศนาแบบเฉยๆนะคะหรือว่าอ่านพระคัมภีร์แบบผ่านๆไปนะคะแต่ว่าเราจะตั้งใจอ่านพระคัมภีร์ไม่ว่าจะอ่านกี่ข้อหรือกี่บทก็ตามนะคะเราตั้งใจอ่านอ่านด้วยท่าทีที่อยากฟังนะคะไม่ใช่อ่านแบบผ่านๆไปให้จบนะคะหรือเมื่อเวลาที่เราได้ยินคำเตือนจากคำเทศนาค่ะหรือคำเตือนจากคนที่เรานับถือฝ่ายวิญญาณเนี่ยค่ะอย่าเพิกเฉย แต่ให้เราถามตัวเองนะคะว่าโอ้พระเจ้ากำลังสอนอะไรผ่านคำเตือนนี้นะคะ หยุดคิดสักนิดอาจจะก่อนนอนหรือว่าอาจจะช่วงเวลาที่เราอยู่ในรถนะคะหรือว่าอยู่คนเดียวนะคะอาจจะถามพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าข้าวันนี้พระองค์กำลังสื่ออะไรกับลูกขอพระองค์ตรัสเถิดพระองค์เจ้าข้านะ การตอบสนองข้อที่สองนะคะง่ายๆอย่ารอจนทุกอย่างสายเกินไปนะคะเริ่มทำบางอย่างวันนี้เลย นะคะถ้ามีเรื่องที่เรารู้ว่าพระเจ้ากำลัง เตือนให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะคะอย่างเช่น เตือนให้เราเลิกบ่นหรือว่าเตือนให้เราให้อภัยกับคนบางคนที่เราโกรธเขามาตั้งนานแล้วนะคะหรือว่าพระเจ้าเตือนให้เราเนี่ยเริ่มที่จะรับผิดชอบนะคะในบ้านหรือที่ทำงานนะคะก็ให้ลงมือทำวันนี้เลยนะคะถ้ายังไม่แน่ใจว่าเราจะเริ่มทำอะไรดีก็ให้เขียนออกมาก่อนเขียนว่าสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้ เราทำหรือว่าสิ่งที่พระเจ้ากำลังพูดกับเราคืออะไรนะคะลองเขียนลงในกระดาษแล้วก็อธิษฐานคุยกับพระเจ้าถามพระเจ้านะคะการตอบสนองข้อที่สามนะคะจงเป็นหมายสำคัญด้วยชีวิตไม่ใช่แค่คำพูด มีใครในชีวิตที่เขากำลังอาจจะจับตามองดูเราว่าเราเนี่ยเป็นคริสเตียนอย่างไรไหมคะ ใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยให้เขาเห็นให้เขาได้เห็นความซื่อสัตย์ของเราเห็นความอดทนของเราแล้วก็เห็นพระเมตตาหรือว่าความเมตตาขององค์พระเยซูคริสต์ผ่านชีวิตของเรานะคะอย่างเช่น ทำงานให้ดีแม้ไม่มีใครชมหรือว่าเลือกที่จะพูดคำที่สร้างสรรค์ดีกว่าคำพูดที่บ่นหรือว่านินทานะคะหรือว่าอธิษฐานเผื่อเพื่อนของเราแม้ว่าเขาจะไม่ได้เชื่อก็ตามนะคะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งง่ายๆนะคะในการที่เราจะตอบสนองต่อพระวจนะในตอนนี้พระเจ้าอาจจะไม่ได้ใช้เราเนี่ยให้เป็น นักเทศนะคะยืนต่อหน้าผู้คนเหมือนอย่างเอเสเคียลนะคะแต่ว่าพระองค์ก็ทรงเรียกให้เรามีชีวิตที่เป็นพยานถึงพระองค์ด้วยการกระทำเล็กๆของเราในทุกๆวันให้เราอธิษฐานด้วยกัน สาธุการพระบิดาเจ้าค่ะขอบพระคุณสำหรับพระวจนะของพระองค์ขอพระองค์เจ้าทรงโปรดตรัสเถิดพระองค์เจ้าค่ะเพื่อที่ข้าพเองทั้งหลายเองจะได้ยินเสียงคำเตือนจากพระองค์พระองค์เจ้าค่ะขอบพระคุณที่พระวจนะของพระองค์หนุนใจให้ข้าพทั้งหลายที่จะ พูดดีคิดดีและก็ทำดีขอให้ชีวิตของข้าพทั้งหลายทั้งคำพูดการกระทำและความคิดจะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ให้คนทั่วไปได้มีโอกาสที่จะเห็นพระองค์เจ้าผ่านทางชีวิตของข้าพทั้งหลายด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานทูลขอการทรงนำและพระพรจากพระองค์เจ้าร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนวันนี้ก็มีคำถามที่อยากจะฝากให้เราคิดด้วยกันนะคะวันนี้พระเจ้าเตือนหรือว่าพระเจ้าตรัส กับเราเรื่องอะไรหรือว่าวันนี้ค่ะเราอยากจะทำหรืออยากจะพูดอะไรที่จะทำให้พระองค์เจ้าพอพระทัยส่งเข้ามาได้เลยในคอมเมนต์นะคะก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะช่องของ CGN THAI นะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube นะคะแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้พวกเราเนี่ยถ้าได้รับข้อคิดได้รับพระพรนะคะก็สามารถที่จะเขียนเข้ามานะคะแบ่งปันเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วฝากอธิษฐานเผื่อทีมงานของเรานะคะคำอธิษฐานของทุกท่านนะคะสำคัญกับทีมงานมากจริงๆนะคะถ้าเกิดว่าพระเจ้าทรงนำนะคะทุกท่านอยากจะมีส่วนในการถวายสนับสนุน CGN Thai นะคะ ก็สามารถติดต่อผ่าน CGN Thai เข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN Thai ขอบคุณครับ